แต่งมาเล่นมั้งของเรามาว่นะายน้ำมาว่ายน้ำมานั่งนั่งนั่งได้แล้วได้แล้วเราขยับมาขยับมาดูขึ้นเนี่ยดูขึ้นอุย้ยได้แล้วพ่อเปลี่ยนใหม่ไม่เอาอันนั้นละเอาอันนี้อ๋อนี่ดูพ่อหาปูได้สามตัวแล้วนี่อาขี่เลยตามเลยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยเหมือนอารมณ์วิถีพ่อไงไม่รู้ ปีญาทธหนูต้องถอนนี้ออกวิ่ดูเอ๋ยนะเอดูอยู่ดูอยู่พี่เอ๋ยเป็นอะไรอ่นูเยอหน่อยเอ๋ยพอยคี่ครดอร์นอยาดข้าเนินะอย่าีดเข้าหน้าพี่กอไม่เดินเข้าป่านะไม่เดินเข้าป่าดี้เรา